iCreator Podcast ก้าวแรกสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพ กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือแอค Khajochi สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iCreator Podcast กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือว่าแอค Khajochi นะครับ วันนี้เราอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง ที่ไม่ใช่เชิงเทคนิคมากนักแต่ว่าเป็นเชิง แนวทางละกันนะครับ คืออยากจะพูดถึงเรื่องของ อะไรที่เป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเป็น Content Creator ก็ได้นะครับ คือเราทำรายการนี้เนาะเพื่อส่งเสริมให้คนอยากจะเป็น อาชีพ Content Creator หรือว่าช่วยพัฒนาให้เกิด อะไรขึ้นในวงการ Content Creator นะครับ แล้วก็เชื่อว่าเด็กๆหลายคน หรือว่าหลายคนที่ฟังอยู่เนี่ย มีความฝันที่วันหนึ่งอยากจะเป็น Content Creator ที่มีผู้ติดตาม มีงาน มีคอนเทนต์ดีๆออกไปสู่สังคมนะครับ แต่ก็นั่นนะครับ ไม่ใช่ทุกอาชีพจะเหมาะสมกับทุกคนนะครับ ผมเจอหลายคนเลยครับที่อยู่ในแวดวงนี้แล้วก็ มาได้สักพักหนึ่ง ก็หายไปนะครับ หรือว่า บางท่านที่ต่อให้ทำมานานแล้วสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆ เราอาจจะไม่ได้เหมาะกับอาชีพนี้ก็ได้นะครับ คือคงไม่มีอาชีพไหนที่เหมาะกับทุกคนเนาะแล้วก็บางครั้งเราเองก็ ตอนแรกเราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าเราจะเหมาะกับอาชีพนี้หรือเปล่าเราแค่อยากจะเป็น แต่พอทำไปสักพักหนึ่งเราก็พบว่า มันก็อาจจะไม่ใช่อาชีพที่เราใฝ่ฝันหรือว่ามันเหมาะกับเรามากนักนะครับ นี่ผมก็อยากจะแชร์เรื่องของสัญญาณที่ คุณอาจจะเอาไปลองนึกดูก็ได้ว่าสัญญาณพวกนี้ถ้ามันเกิดขึ้น มันเริ่มจะชัดเจนนะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เหมาะ กับอาชีพตรงนี้ก็ได้นะครับ เกริ่นก่อนว่าผมอยู่ในอาชีพ Content Creator เนี่ยมา จริงๆน่าจะเกือบ10ปีแล้วนะครับคือเขียนคอนเทนต์มาตั้งแต่ปี 2006 นะครับก็เขียนมา14ปีแล้วแต่ว่าถ้ายึดเป็นอาชีพจริงๆก็น่าจะเข้าประมาณ10ปีที่ผ่านมานะครับ จริงๆตัวเองก็มีหลายช่วงเหมือนกันที่เริ่มกลับมานั่งคิดว่าเอ๊ะ มันใช่อาชีพที่เราอยากจะทำ หรือเปล่านะ แล้วก็หรือว่าเราไปทำอาชีพอื่นดีกว่าไหมที่มันอาจจะตอบโจทย์กับเรามากกว่าหรือรวมถึงบางครั้งเองมันก็มีข่าวบางอย่างหรืออะไรบางอย่างที่มันกระทบกับ อาชีพการงานของเราที่เราอาจจะเริ่มมองว่ามันอาจจะไม่ใช่ที่ของเราหรือเปล่านะครับ ผมว่าสัญญาณหนึ่งที่ชัดเจนมากๆถ้าคุณเริ่มมองเห็นแล้วก็เริ่มรู้สึก ก็คือความสุขนั่นเองนะครับหลายคนที่เริ่มต้นอาชีพ Content Creator ด้วยความสุขไม่ว่าจะเป็นความสุขที่ได้เริ่มแบ่งปัน เรื่องราวกับ คนที่ติดตามความสุขที่ได้พูดอะไรสักอย่างออกไปความสุขที่ได้ทำคอนเทนต์ชิ้นนี้ที่เราอยากจะเริ่มทำมันนะครับความสุขบางครั้งผมเห็นหลายคนที่มีความสุขในการได้วาดภาพบางอย่าง แล้วภาพนั้นมีคนมาเห็น คนมาชอบ คนมาคอมเมนต์ คนมาใส่ใจนะครับ ความสุขที่ได้ทำคลิปวิดีโอที่มีคนเห็นแล้วหัวเราะไปกับมัน ความสุขที่ได้แชร์บทความ ในความเห็นของคุณ แล้วมีใครสักคนหนึ่งมาโต้แย้งมาเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วย คุณมีความสุขตรงนั้นนะครับ แต่แน่นอนว่าความสุขที่เราเคยเก็บเกี่ยวในวันแรกๆที่เราทำคอนเทนต์เนี่ย บางครั้งมันก็เริ่มจะหายไป ในช่วงระยะหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น บางครั้งก็มีความสุขที่มันมีคนมาเห็นด้วย แต่วันหนึ่งเมื่อมีคนมาไม่เห็นด้วยกับคุณ เมื่อมีคนมาคอมเมนต์ด่าคุณ มีคนมา เอาคุณไปเป็นดราม่า capture ออกไปด่า capture ออกไป ไม่เห็นด้วย capture ออกไปให้เกิดเรื่องเสียหายๆบางครั้งวันนั้นมันอาจจะเป็นวันที่คุณเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ นี่มันใช่ที่ของคุณหรือเปล่า มันเริ่ม ไม่มีความสุขแล้วหรือเปล่าในการทำนะครับ คือดราม่าก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่บางครั้งเนี่ย เราทำไปบ่อยๆ เราทำไปเรื่อยๆ จนบางครั้งมันก็ชินชา แล้วมันก็เริ่มไม่เป็นความสุขของเราแล้วหรือเปล่านะครับ ผมเจอน้องคนหนึ่งที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ บิวตี้นะครับ เรื่องความสวยความงาม คือสอน ให้คนมา แต่งหน้าให้สวยนะครับ แล้วเขาก็พบว่าวันหนึ่งเขาก็เริ่มตัน แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าฉันก็ไม่รู้จะทำคลิป สอนแต่งหน้ายังไงแล้ว ให้มัน มีความสุขเหมือนกับวันแรกนะครับ เขาบอกว่า วันแรกๆเนี่ยเขาสนุกมากเลยกับการสอนเขียนคิ้ว แล้วก็มีคนมาบอกว่า เริ่มเขียนคิ้วเป็นเพราะดูคลิปของเขานะครับ แต่พอเขาทำคลิปที่10 คลิปที่20 คลิปที่50 คลิปที่100นะครับ แล้วก็ เริ่มเจอหัวข้อที่เริ่มตันที่ไม่คิดว่าฉันจะทำ หัวข้ออะไรอื่นได้นอกจากเรื่องของการสร้างความสวยความงามอีกนะครับ เขาเริ่มพบว่าเขาต้องทำคอนเทนต์ที่มันซ้ำๆเดิม แค่ต่างจากเดิมนิดหน่อย แล้วก็เริ่มพบว่าคนชมเนี่ย มันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เริ่มพบว่า คลิปที่120คลิปที่130ของเขาเนี่ย เขาเริ่มจะนึกไม่ออกแล้วว่าจะทำอะไร จนถึงวันหนึ่งเขาก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะนี่อาจจะไม่ใช่ทางของเขาแล้วหรือเปล่าแม้ว่ามันจะมีรายได้เข้ามา แม้ว่ามันจะยังมีผู้ชมอยู่แต่ว่าแรงบันดาลใจมันเริ่มหายไปเรื่อยๆนะครับความสุขตรงนั้นมันก็จะเริ่มลดลงซึ่ง นี่ครับที่เป็นหลายเหตุผลที่คนทำ Content Creator เริ่มหายไปจากวงการนะครับ ด้วยคำเดียวเลยครับคือความสุขมันเริ่มหายไปเพราะงั้น ผมคิดว่าถ้าเรา ทำในสิ่งที่เรารักเรามีความสุขในวันแรก แต่พอเราทำไปสัก6เดือน ปีหนึ่ง2ปี3ปี7ปี10ปี แล้วความสุขตรงนั้นมันเริ่มหายไปเนี่ยมันก็ เป็นปัจจัยหลักเลยครับที่ทำให้ Creator หลายคน หายไปจากวงการนะครับ ก็คือเรื่องความสุขนี่เองเพราะงั้นก็ฝากไว้ด้วยเรื่องของการดูว่าเอ๊ะ เรายังมีความสุขกับมันอยู่ไหมนะแล้วก็มันคอยดูแลรักษาดวงใจ ของตัวคุณเองนิดนึงว่าความสุขนั้น มันยังเหมือนกับวัน แรกๆหรือเปล่าที่คุณยังทำอยู่ นะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาความสุขเป็นที่ตั้งเนี่ย แน่นอนว่าพอเรา มองกับความสุขตรงนี้ก็มันเริ่มหายไป มันมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำคอนเทนต์นั่นเองนะครับ ผมพบว่า Content Creator หลายคนเริ่มต้นจาก ปัจจัยบางอย่างความสุขของเขาเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ตอบโจทย์กับการทำอาชีพนี้ไปยืนยาวนะครับเช่นถ้าคุณตั้งต้นด้วยรายได้ คุณมีความสุขเมื่อทำคอนเทนต์แล้วมันมีคนจ้างมีรายได้เข้ามา คุณหวังว่าจะรวยจากอาชีพนี้นะครับ แน่นอนวันหนึ่งถ้ามันไม่มีคนจ้างเริ่มไม่มีรายได้เข้ามาความสุขนั้นก็จะลดลงไปอัตโนมัติ หรือถ้าคุณ มีความสุขตั้งต้นที่ยอดวิว ยอดแชร์นะครับแน่นอนถ้าวันหนึ่งยอดแชร์มันน้อยลงความสุขคุณหายไปเลย ยอดวิวมันเริ่มลดลง ความสุขนั้นก็ยิ่งหายไปอีก เพราะงั้นคุณก็อาจจะอยู่ยืนยาวในอาชีพนี้ยากนิดนึง นะครับ แต่ถ้าความสุขของคุณมันอยู่ที่การได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งออกไปแล้วแค่มีแค่สักคนหนึ่ง มาเห็นมันมาชมมัน แล้วก็ชื่นชมหรือมีความสุขกับมันคุณก็มีความสุขแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะอยู่กับสิ่งนั้นได้ยาวนานนะครับ มี creator หลายคนที่พูดคล้ายๆกับผมคล้ายๆกันว่า อยากให้เราทำคอนเทนต์ใน แม้ในวันที่ไม่มีคนอ่านเราแล้วครับ แม้ในวันที่ไม่มีคนแชร์สักคนเดียวหรือวันที่ ไม่มียอดวิวแต่คุณก็ยังอยากทำอาชีพนั้นอยู่ อยากทำคอนเทนต์อยู่ฟังดูมันเหมือนในอุดมคติใช่ไหมครับคือบ้าเหรอทำคอนเทนต์ไม่มีใครชมแล้วยังจะมีความสุขกับมันแต่ เชื่อเหอะครับวันหนึ่งที่คุณมีคน follow เยอะๆครับอย่าง ยกตัวอย่างอย่างตัวเองก็ได้ผมเนี่ยมีคน follow ใน Twitter หรือในโซเชียลอื่นรวมกันประมาณ 600,000 คนนะครับ มันก็มีวันหนึ่งเหมือนกันนะที่ผมจะโพสอะไรก็มีความคิดว่าเอ๊ะ ถ้าไม่มีคนดูเลยเราจะรู้สึกยังไงนะ หรือบางทีเรามานั่ง refresh ดูว่าเอ๊ะมีคนแชร์กี่คนนะมีคนวิวกี่คนแล้วนะครับ แล้วมันก็เริ่มมีความทุกข์ว่าเอ๊ะทำไมคนไม่แชร์ ทำไมคนไม่วิวทำไมคนไม่คอมเมนต์เลย นะครับเริ่มความสุขหายไปเริ่มมีความทุกข์เข้ามา แล้วผมก็เริ่มมองเห็นตัวเองว่าเรา พอเราเริ่มไม่มีความสุขกับมันแล้วอะเราจะเริ่มเครียดแล้วเราจะเริ่มเกรงมากในการจะโพสต์ครั้งต่อไป เอ๊ะมันต้องดีขึ้นสิมันต้องมียอดวิวที่ดีขึ้นมันต้องมีคอมเมนต์มากขึ้น เราก็เริ่มทำอะไรที่ไม่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนวันหนึ่งเราก็เริ่มพบว่าโอ้สุดท้ายแล้ว เรากลับไปมีความสุขแค่กับยอดวิวอย่างเดียว เราเริ่มทำคอนเทนต์ที่ไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับเราเริ่มมองแค่ว่าโพสต์นี้มันจะมียอดโฆษณาเข้ามาไหม สุดท้ายแล้ว คนก็เริ่มจับได้ว่านี่ไม่ใช่ตัวเรา นี่มันเป็นคอนเทนต์ที่หวังยอดอะไรบางอย่างหวังผลอะไรบางอย่าง แล้วสุดท้ายเราก็ไม่ต่างจาก ครีเอเตอร์คนอื่นๆทั่วไป ที่อาจจะพบเห็นได้ใน ท้องตลาดทั่วไปนะครับแล้วเสน่ห์ของเรามันก็เริ่มหายไป นั่นเองครับที่เริ่มมาเห็นว่าอ๋อ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรตอบโจทย์ได้เท่ากับการที่เรา ทำคอนเทนต์ในแบบตัวของตัวเอง มองวันที่เราเริ่มต้นกับมันแล้วก็ มองหา ในคอนเทนต์ในแบบของเราเองนะครับ เพราะงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ฟังอยู่ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เรากำลังหลงทางอยู่หรือเปล่า มันใช่สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ไหม หรือว่าอาชีพนี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับผมอยากให้ลองมองตัวเอง มองวันแรกที่เราเริ่มทำคอนเทนต์ มอง ในวันนี้ที่เราจะโพสต์เราคิดอะไรอยู่นะครับ เชื่อว่า episode นี้อาจจะทำให้คุณได้คิดมากขึ้น หรือว่าได้มองตัวเองมากขึ้นรวมถึงผมเองด้วยที่อาจจะกลับมาฟัง episode ที่ตัวเองพูดอยู่ในวันที่ตัวเองอาจจะหลงทางไปหรือเปล่า นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ